สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะครับ วันนี้นะครับก็มีการนะครับทำบุญใส่บาตรนะครับของหลายๆ ท่านนะครับ ก็มาร่วมนะครับทำบุญใส่บาตรนะครับกับป้าคำใสหลายๆ ท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นตานะครับ ตา นะครับ แล้วก็หลังจากนะครับรับบิณฑบาตแล้วก็เดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับเพื่อไปรับบิณฑบาตตามหมู่บ้านที่ยังไม่มานะครับ ที่ยังไม่มา
ว่าจะไปส่งรถใหม่ ยังไม่ได้ไปส่งรถใหม่
ครับ ก็ตาผ่องนะครับ ก็ออกมานะครับ มาใส่บาตรกับยายพานะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ที่หน้าบ้านลูกชายนะครับ หลังจากใส่บาตรเรียบร้อยก็นั่งคุยกันนะครับ นั่งคุยชมรถนะครับ รถสามล้อนะครับ สามล้อเครื่องนะครับ สามล้อเครื่องนะครับ ครับ ก็ขอบคุณพันธิสา นามงามนะครับ นวลงาม สวัสดีตอนเช้าค่ะ ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็คุณบุญแท้นะครับ คุณบุญแท้ กอบธัญกรนะครับ ตื่นแต่เช้าเลยแม่จ้า ตื่นแต่เช้า ใส่บาตรจ้า ทำบุญนะครับ นะคะ อันนี้ก็คุณวราพรนะครับ ขุนทองนะครับ อากาศดีนะคะจ้า อากาศดีมากสำหรับวันนี้ บรรยากาศดีนะครับ ใส่บาตรไปด้วย อันนี้อรุณสวัสดิ์ค่ะลุงและป้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ตื่นแต่เช้านะครับ ใส่บาตรทำบุญนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อันนี้ก็คุณโกโก้นะครับ คุณโกโก้ โกโก้คี คุณโกโก้เคมลี่นะครับ ครับ นี่ก็เช้ามาก็เก็บเงินเก็บทองแต่เช้าเลยนะคะ ครับ สาธุนะครับ ก็คุณจำเลียงนะครับ คุณจำเลียง สวัสดียามเช้า อากาศสดใสค่ะ คุณลุงคุณป้าครับ อากาศสดใส ขอบคุณนะครับ ที่เข้าติดตามช่องป้าคำใส อันนี้ก็คุณจำเลียง ธุใส่พระนะครับ สาธุใส่บาตรพระกันทุกเช้าครับ ทุกเช้าทำบุญนะครับ เพื่อใส่บาตรให้พระที่มารับบิณฑบาตนะครับ ยามเช้า อันนี้ก็ยายพาน้องข้าวสาร อรุณสวัสดิ์จ้า ลุงฟื้น ป้าคำใส สาธุบุญด้วยจ้า ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ คุณยายพานะครับ น้องข้าวสารนะครับ ก็ที่เข้าติดตามช่องป้าคำใส อันนี้ก็คุณหวานใจนะครับ หวานใจสวัสดี อันนี้ก็สวัสดีครับ หมวดฟื้น อันนี้คุณยุพานันท์นะครับ ชานิดนะครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณยุพานันท์นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแต่เช้านะครับ มาใส่บาตรทำบุญด้วยกันตอนเช้าเนาะ ขอบคุณครับ อันนี้คุณทอง คุณหยกเกวลินนะครับ คุณหยกเกวลินนะครับ อันนี้ก็ให้กำลังใจมานะครับ ให้หัวใจมานะครับ อันนี้ก็คุณ สาธุด้วยค่ะ ครับ คุณ HFD นะครับ YLGD นะครับ สาธุด้วยค่ะ ครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็คุณวดีแสนดีนะครับ ก็หัวใจบวกมานะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้กัลยามีดีนะครับ ขอบคุณครับ คุณกัลยามีดีนะครับ อันนี้ก็คุณสุเรียนใจเที่ยงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณสุเรียนใจเที่ยงที่เข้ามา ติดตามช่องป้าคำใสกกอกนะครับ อันนี้ก็คุณทุเรียนนะครับ อันนี้นักเลงพอ 1689 นะครับ สาธุค่ะ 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 อนุโมทนามินะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้าติดตามนะครับ เข้าติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ อันนี้ก็อย่าทำร้ายใครนะ ให้หัวใจสีแดงนะ ให้กำลังใจมา อันนี้ก็ครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนั่นแหละครับ ก็คุณเพ็ญ ศรีทองนะครับ สาธุให้กำลังใจมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้คุณนิกนะครับ โพธิราชนะครับ คุณนิก โพธิราช คุณสุเรียน ใจเที่ยง อนุโมนะครับ อันนี้ก็ครับ คุณนิก อันนี้คุณสุวรรณีนะครับ ประสมศรี คุณสุวรรณี ประสมศรีนะครับ อันนี้ก็คุณสมนะครับ คุณสม วงบัวทองนะครับ วงบัวทองนะครับ สาธุ สาธุ กดให้แล้วครับลุงและป้า ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็คุณซากุระนะครับ ซากุระนะครับ ทาน เสียงช่างดำใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะครับ เสียงพ่อช่างดำนะครับ เสียงพ่อช่างดำ อันนี้ก็คุณนุช ภูลศรีนะครับ ทรงเกิด ติโรจน์นะครับ สวัสดีค่ะลุงครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้าติดตามนะครับ อันนี้ก็คุณพิสมัยนะครับ พิสมัยครับ ก็สวัสดีตอนเช้าค่ะ ครับ สวัสดีครับ คุณพิสมัยนะครับ ก็เข้าติดตามนะครับ ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ อันนี้ก็คุณปาปาพรนะครับ ประภาพรนะครับ ประภาพรหังนะครับ เฮืองนะครับ FC จากไต้หวันค่ะ สู้ๆ ติดตามตลอดค่ะ ไม่ค่อยได้เม้น อนุโมทนาสาธุค่ะ ครับ ขอบคุณนะครับที่คุณ ประภาพรนะครับ ที่ติดตามช่องป้าคำใสตลอดเลยนะครับ ก็ออกไลฟ์สดตอนไหนก็เห็นท่านตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้าติดตามช่องป้าคำใสนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อันนี้คุณหญิงนะครับ คุณหญิงเล็กพันบุตรนะครับ ขอบคุณคุณหญิงเล็กพันบุตรนะครับ อันนี้ก็คุณคิงกมลนะครับ คุณคิงกมลนะครับ กมล มานูสันนะครับ ก็สวัสดีค่ะลุงจากออสเตรเลียนะครับ จ้า 9 โมงกว่าแล้ว ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็
ฝากด้วยครับ ช่องพ่อพอเพียงนะครับ
อันนี้ก็ช่องพอเพียงนะครับ กำลังมานะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ครับ ก็คอมเมนต์ถึงไหนแล้วเนาะนะครับ อันนี้ก็คุณ อันนี้ก็นะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ช่องป้าคำใสกกอกด้วยนะครับ นะ ขอบคุณครับ